เจอเมนูแบบนี้
Meat crab horse sheep.
ฝรั่งอึ้ง
这是什么东西啊？肉老虎哭。
จีนงง
What?
สั่งไม่ถูก
What is that?
พี่ช่วยอธิบายหน่อย
เนื้อ meat เนื้อมอ crab crab ปูม้า sheep แบเนื้อปูม้าแกะ
ยิ่งไปกันใหญ่
เนื้อเสือร้องไห้
เวลาอธิบายเมนูให้ชาวต่างชาติฟัง มันยากยาก แต่น้องคนนี้ทำได้
เดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะ เนื้อปูม้าแกะ This is a blue swimming crab meat. It's a fresh blue crab
อธิบายชัดเจนเข้าใจทุกคน
meat to make it easy to eat.
ไม่ใช่แต่ภาษาอังกฤษ
厨师会选择
แต่ยังเก่งภาษาจีนด้วย
的肉，用手来揉，配上辣酱即可。
โอ้ สุดยอด smart สุดๆ เด็กยุคใหม่พูดได้ 3 ภาษา เพราะน้องเขาเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีนที่ LingoAce เรียนออนไลน์สดๆ กับครูเจ้าของภาษา และด้วยการเรียนแบบ Immersive Learning ทำให้เหมือนได้บินไปเรียนภาษาที่เมืองนอก LingoAce ทดลองเรียนฟรี